สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังจับตาดูอยู่นะครับในตอนกลางนะครับเพราะว่าจะส่งผลกระทบนะทางเศรษฐกิจการเงินไปทั่วโลกนะครับรวมถึงในบ้านเราด้วยนะครับผลทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับว่าว่ายังไงบ้างนะครับก็บอกว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นะครับจะมีการอัปเดตใหญ่นะต่อเรื่องรัฐปาเลสไตน์ที่ถูกเสนอนะครับโดยอาหรับและก็สหรัฐนะจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับ ความฝันนะครับปาเลสไตน์ของอิสรภาพนะครับถูกจัดตั้งที่จะมาเป็นความจริงหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม รายงานว่านะครับแผนร่วม นะของอาหรับและก็สหรัฐนะสำหรับรัฐปาเลสไตน์ในเร็วๆนี้ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นะสิ่งนี้นะครับคืออะไรที่กำลังเกิดขึ้นนะข้างหลังฉาก สหรัฐและบรรดาชาติอาหรับนะมุ่งหมายที่จะนำเสนอแผนการหนึ่งนะครับสำหรับไทม์ไลน์นะระยะเวลานะครับสำหรับรัฐปาเลสไตน์ วอชิงตันโพสต์นะครับได้รายงานว่าแผนการนั้นดูเหมือนนะจะถูกนำเสนอภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ รายงานของวอชิงตันโพสต์นะครับว่า มันเป็น แผนในระยะยาวนะสำหรับสันติภาพระหว่างอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์รายงานนะครับกล่าวว่าแผนการนั้นเนี่ยรวมถึงกรอบระยะเวลานะสำหรับการก่อตั้งของหนึ่งรัฐปาเลสไตน์ ตามข้อมูลวอชิงตันโพสต์นะครับความเร่งด่วนฉุกเฉินในการนำเสนอแผนการนั้นนะต้องทำร่วมกันกับหนึ่งการหยุดยิงกาซาที่ถูกเสนอ แผนการนั้นนะครับยังได้เชื่อมโยงกับข้อตกลงนะตัวประกันใหม่ซึ่งได้กำลังตกลงเจรจาโดยสหรัฐกาตาร์และก็อียิปต์ แผนการอาหรับและสหรัฐนะครับต่อปาเลสไตน์จากแหล่งข่าววอชิงตันโพสต์นะครับว่า ตามแผนการนั้นการหยุดยิงหกสัปดาห์ขั้นต้นนะครับจะอนุญาตนะเพื่อเวลาที่จะสร้างแผนการนะครับสู่สาธารณะแล้วก็เริ่มต้นการนำไปใช้ของมันรวมถึงนะครับการก่อตั้งของรัฐบาลปาเลสไตน์ชั่วคราว ตามรายงานฉบับนั้นนะครับบรรดานักวางแผนต่างๆเนี่ยหวังข้อตกลงใหม่นะครับสำหรับการปล่อยของบรรดาตัวประกันต่างๆที่ถูกจับกุมโดยฮามาสในฉนวนนั้น สามารถที่จะบรรลุผลสำเร็จภายในการเริ่มต้นนะครับของเดือนรอมฎอนในวันที่สิบมีนาคม จำไว้ว่านะครับนายกรัฐมนตรี เบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยต่อต้านคัดค้านอย่างแข็งขันทางออกวิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ การตั้งถิ่นฐานต่างๆในเขตยึดครองเวสต์แบงค์นะครับได้เป็นความยุ่งยากซับซ้อนไปแล้วสำหรับบรรดาโอกาสนะครับทางออกวิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ ตามข้อเท็จจริงนะครับบรรดารัฐมนตรีขวาจัดของอิสราเอลหลายคนนะครับได้เรียกร้องสำหรับการกลับไป ยึดครองกาซาอีกครั้งหนึ่ง บรรดาชาวปาเลสไตน์นะครับนะแล้วก็รัฐอาหรับต่างๆแล้วก็ตะวันตกนะทั้งหมดเนี่ยได้ต่อต้านคัดค้านการกลับไปยึดครองฉนวนกาซาอีกครั้ง แม้ว่านะครับบรรดาความพยายามทางการทูตขนาดใหญ่อิสราเอลและฮามาสนะครับก็ยังไม่ได้นะเห็นด้วยกันนะถึงการมีข้อตกลงพักรบหนึ่งนะครับ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูได้ปฏิเสธความต้องการของฮามาสรวมถึงการถอนทหาร บรรดาตัวประกันมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนยังคงถูกเชื่อว่านะครับอยู่ในกาซาแต่ไม่เป็นที่ทราบนะครับว่ามีจำนวนมากเท่าไหร่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ชาวปาเลสไตน์นะครับมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คน นะครับ ในฉนวนกาซานะครับได้ถูกสังหารโดยอิสราเอลนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม สงครามนะครับได้เริ่มต้นขึ้นนะครับภายหลังฮามาสได้โจมตีอิสราเอล นะครับ ก็ ทำการสังหารนะชาวอิสราเอลนะไปราว หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะก็บอกว่าเป็นข่าวดีก็ได้นะ อาจจะมีการหยุดยิงในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ทางสหรัฐนะครับแล้วก็บรรดาชาติอาหรับนะพยายามนะที่จะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐแต่ตอนนี้กำลังไปร่างแผนอยู่ ก็ไม่ทราบว่าจะสำเร็จหรือเปล่าในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับของอิสราเอลเนี่ย ก็ไม่ยอมนะ เขาไม่อยากจะมี เอ่อสองรัฐอะนะถ้าเขาอยากมีเขาก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาทำสงครามหกวันทำสงครามนู่นนี่นั่นมาหลายสิบปีนะก็เพื่อให้ เอ่อเขาดำเนินอยู่ทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอิสราเอลจะคัดค้านนะครับก็ไม่ทราบนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปข้างหน้าในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ว่าจะมีแผนออกมาหรือไม่ แล้วนำไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะครับหลังจากที่ผ่านมาเกือบหกสิบปีนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการโหวตคะแนนมาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ